ครับ ใส่ไปเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเติมน้ำไปหน่อยนึง เนี่ยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้เราก็จะมาเปิดฟักทองของเราที่เตรียมไว้แล้วครับ ฟักทองครับ ไข่ที่เราตีเข้ากันแล้วกับเครื่องเทศ เทเข้าไปในฟักทองครับ เทเข้าไปให้เต็มเลยนะครับ นะครับ เอาแต่พอเต็ม ที่เหลือก็เนี่ยครับ แล้วก็ปิดฝาเข้าไป ปิดฝาลูกฟักทองเข้าไปนะครับ สุดท้ายเราก็จะมาใส่ซึงครับ นึ่งครับ ส่วน